สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING แหล่งรวมความรู้และรีวิวมอเตอร์ไซค์ที่ร้อนแรงที่สุดในไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความเร็วและความแรงระดับตำนานจากค่ายซูซูกิ กับเจ้า Suzuki GSX-R1000 สุดยอดรถสปอร์ตไบค์ที่ครองใจสายซิ่งทั่วโลกมานานหลายปี เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มและเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจากสนามแข่ง MotoGP ทำให้ GSX-R1000 คันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน Suzuki GSX-R1000 มาพร้อมเครื่องยนต์4สูบเรียง 999 cc ให้กำลังสูงสุดประมาณ 202 แรงม้าที่ 13,200 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 117.6 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบต่อนาที การตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นรุนแรงทันใจเหมาะกับสายสปอร์ตตัวจริง ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยให้รักษาอุณหภูมิได้ดีแม้ในรอบสูงต่อเนื่อง โครงสร้างตัวถังของ GSX-R1000 ใช้เฟรมอลูมิเนียม twin spar ที่ให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในการเข้าโค้งหรือเร่งออกจากโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโชว BFF Balance Free Front Fork และด้านหลังเป็นโชว BFRC Balance Free Rear Cushion ที่สามารถปรับระดับได้เต็มที่เพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพขณะขับขี่ในทุกสภาพถนน เทคโนโลยีที่ถูกใส่มาอย่างจัดเต็มใน Suzuki GSX-R1000 ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเริ่มจากระบบ Suzuki Drive Mode Selector SDMS ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสไตล์ ทั้ง A B และ C ที่มีการตอบสนองของเครื่องยนต์แตกต่างกัน ระบบ Traction Control แบบ 10 ระดับปรับได้แม้ขณะขับขี่ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนน ระบบ Quick Shifter แบบขึ้นลงไม่ต้องกำคลัตช์ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวล และยังมีระบบ Launch Control ที่ช่วยในการออกตัวอย่างมีประสิทธิภาพ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องระดับเกียร์อุณหภูมิ หรือโหมดที่เลือกใช้งานดีไซน์ของ Suzuki GSX-R1000 ยังคงกลิ่นอายของสายสนามไว้อย่างชัดเจน ด้วยแฟริงที่ลู่ลมพร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบและไฟท้ายดีไซน์ล้ำล้ออัลลอยน้ำหนักเบาพร้อมยางสปอร์ตจากโรงงานที่ให้การยึดเกาะถนนเป็นเลิศ เบรกหน้าคู่จาก Brembo และเบรกหลังจาก Nissin พร้อม ABS ให้ความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ ในเรื่องของราคานั้น Suzuki GSX-R1000 ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 600,000 ปลายถึง 700,000 บาทแล้วแต่รุ่นและโปรโมชั่นของแต่ละโชว์รูม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับความแรงและเทคโนโลยีระดับนี้ หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตไบค์ที่ขับมัน เทคโนโลยีล้ำดีไซน์ดุดันและราคาจับต้องได้ GSX-R1000 ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์แรงๆรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ